สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วกับหมูน้อยกินจุ Channel มื้อนี้ครับพี่น้อง ผมสิพามากิน มะม่วงหาวมะนาวโห่หน่วยใหญ่ๆครับ แจ่วครับพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆครับผม มาซิมครับ น้ำปลาหวานเหนียวๆครับ เบิ่งความเหนียวครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง แซ่บแซ่บ มาลองกินดู อย่างกินเบิดหน่อยเลยครับ แจ่วเหนียวๆ แซ่บแซ่บ นี่ หน่วยสุกครับ หน่วยสุกก็มีเด้อ พี่น้องแจ่ว น้ำปลาหวานครับ กุ้งแห้งหลายๆเลยครับพี่น้อง ซิมหน่วยสุกครับ อืม สมสมพี่น้อง สมบักคัก ลมแห้งครับ จะพาอยู่อีหยังดอก บรรยากาศทุ่งนาครับ หน่วยใหญ่ๆครับ จานเดียวครับพี่น้อง ลมแห้งครับ อืม โอ้ย สมครับ เต็มจานเลยพี่น้อง คำนี้ให้พี่น้องครับ ผมซิมไห้เด้อ โอ้ สมแล้ว
จากต้มคุยเร็วหันเด้อ
ขอโทษหลายๆครับพี่น้อง ลมมันแห้งครับ ป่วยลงไปครับพี่น้อง
โอ้ยก็เอาไปนวด
ป่วยลงไป น้ำปักมือ <laughs> สอง สมพักสมแน่ ขอโทษหลายๆนะครับพี่น้อง ขอซ่วมมันลงมาไหวเด้อ ลมมันแห้งครับ
เปิดเงียบที่นั่น
อืม
ไปยังที่ตลาด
วงหันเสียงพ่อใหญ่ครับ เพิ่นไปเล่นเล่มหญ้าออกจากเขา อืม น้ำปักมือมาค่ะพี่น้อง แซ่บ มะม่วงหาวมะนาวโห่ยั่วๆจ้า ส้ม ลมมันแห้งค่ะพี่น้อง นี่ครับ สมคักสมแน่ ล่องหน่วยสุกครับ เฮ้ยสม แสบหลายพี่น้อง ต้นนี้บ่ค่อยดกครับ ยังหน่วยขาวๆอยู่ยังเด็ดมา
รับได้กินหรืออะไร กินหรือมารับ
แซ่บพี่น้อง เฮ้ยสมคักสมแน่ พี่น้อง กินบักบกม่วงหาวมะนาวโฮ โดยบ่แสดงอาการใดๆออกมาทั้งสิ้น บ่มีอาการออกมาทั้งสิ้น บ่มีอาการหยัง เบิดพี่น้อง สมสม คำคำใหญ่ๆครับ เค็ดแขวบ่มีน้อง น้ำครับ คำนี้มอบให้พี่น้อง คำใหญ่ๆครับ แซ่บแซ่บ ส้มส้ม กะ สำหรับคลิปนี้ กะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ข่อยนำเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ เจอกันพี่น้อง